เดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่อง เซนเซอร์ ไม่ใช่ดิคอน้ำนะครับ วาล์วน้ำนะครับ หรือ เสี้ยน้ำเสี้ยวาล์วน้ำนะครับ เสี้ยวาล์วน้ำนะครับหรือฐานที่ตัวที่วางวาล์วน้ำเนี่ย นะครับหรือตัว ของเขาที่มันผุนะครับที่มันผุ แบบเนี้ยนะครับที่น้ำรั่วทุกวันทุกวัน นะครับน้ำหายไปไหนนะครับน้ำหายไปไหน หรือว่าไอ้เสี้ยวาล์วเนี่ย ปากกับ ตัวประกบวาล์วเนี่ยนะครับมันผุนะครับมันผุมันกัดมันก่อน นะครับมันกัดมันก่อน ประกบเข้าไปแล้วมันก็ยังรั่วอีกนะครับนี่คืออาการของสนิมกินหรือน้ำกัดก่อนนะครับ ก็ 4G 15 มีขายยกตัวแบบนี้เลยนะครับ มีขายยกตัวกับเครื่อง 4G 92 นะครับ 92 ก็มีนะครับ อันนี้ของ 4G 15 นะครับของ 4G 15 ขายไปทั้งตัวนี้เลยครับพร้อมตัวเนี้ยแล้วก็ฝาเนี้ยนะครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ครบนะครับจะได้ประกบกันสนิทนะครับน้ำก็จะได้ไม่ต้องรั่วนะครับ ตรงเนี้ยท่อน้ำเนี้ยส่วนใหญ่แม่งผุนะครับหรือว่าตรงเนี้ย ท่อเข้าลิ้นปีกบีเซียก็ผุนะครับ หรือว่าฝาเนี้ยกัดก่อนจนผุหมดเลยนะครับ เสี้ยวาล์วน้ำอันนี้เสี้ยของตัวเครื่อง 4G 15 เหมือนกันนะครับแต่จะกระโดดเป็นตัวท้ายเบนซ์ละนะครับ ตัวท้ายเบนซ์แต่เครื่อง 4G 15 ใช้ระบบจานจ่ายเหมือนกันนะครับระบบจานจ่ายนะครับ เครื่อง 92 ของผม ไม่น่าจะเก็บไว้ครับเพราะว่าผมก็เคยเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่เครื่อง 4G 92 ก็อีกแบบนึงนะ 4G 92 อันนี้เครื่อง 4G 15 นะครับ 4G 15 ตัวที่อยู่ท้ายเบนซ์นะครับ CK2 นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นตัว CK2 นะครับเครื่อง 4G 15 ที่ใช้ระบบจานจ่ายหรือใช้ระบบ หัวเทียน อยู่นะครับสายหัวเทียนอยู่นะครับ อันนี้ของลูกค้าที่สั่งไว้นะที่สั่งไว้ก็ได้ของมาแล้วนะครับ ผมขายให้ลูกค้า ชุดเนี้ย1,000 กว่าบาทนะครับ 1,500 1,000 1,600 1,700นะครับเนี่ย เอาไว้ทั้งชุดเนี้ยนะครับ 1,600 1,700ถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะครับ ผมก็ไปวิ่งซื้อเอาลงอะไรให้ลูกค้าก็ไปถามเขานู่นนี่นั่นนะครับลูกค้าก็ส่งมาให้เทียบนะครับค่าใครชัวร์ๆส่งตัวมาครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้นะครับจะเทียบซื้อให้ นะครับ อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนวาล์วน้ำก็วาล์วน้ำต่างหากนะแล้วก็เซ็นเซอร์คอน้ำตรงนี้ก็ต่างหากเนี่ยครับเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย ที่สตาร์ทติดยากก็มีผลนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์คอน้ำนะครับสตาร์ทติดยาก เอาสั่งจ่ายน้ำมันตอนเครื่องเย็นอุณหภูมิได้ที่นะครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ไฟ engine show นะครับ เซ็นเซอร์ตรงคอน้ำเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์คอน้ำนะครับไม่ใช่เซ็นเซอร์พัดลมนะครับเซ็นเซอร์คอน้ำ อันเนี้ยลูกค้าก็ผุนะครับเนี่ยดูเอาลูกค้าก็พยายาม หรือช่างนี่แหละหรือลูกค้านี่แหละก็พยายามทำให้มันใช้ได้นะครับก็ ลูกค้าอาจจะเห็นคลิปผมหรือผมเคยเปลี่ยนหรือผมเคยโพสต์ เขาก็ทักมาหาผมว่าตัวนี้มีขายไหมผมบอกว่ามี แต่ต้องเอาไปเทียบนะเอาตัวเก่ามาเทียบดูเพื่อความชัวร์นะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ ของเดิมนะอันนี้เขาก็ฝังทองเหลืองแล้ว ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้นะครับใช้ได้แต่คุณอย่าลืมว่าเนี่ยท่อแป๊บเนี่ยที่จะเข้า เครื่องอะหลังเครื่องนะครับไอ้ท่อแป๊บเนี่ยแล้วก็ปากตรงเนี้ย สนิมมันไอเขาเรียกว่าอะไรนะกัดก่อนหมดแล้วนะครับเปลี่ยนโอลิงก็ยังรั่วนะครับทากาวก็ยังรั่วนะครับผมเคยทำให้ลูกค้าไปอยู่เพราะว่าข้างในเนี้ย น้ำอ่ะมันกัดก่อน หมดแล้วเนี่ยขอบปากมันเนี่ยนะครับเนี่ยที่น้ำรั่วน้ำหายไอในเครื่อง 4G 15 ตัวท้ายเบนซ์นะครับ CK2 ก็เนี่ยหลังเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเห็นหยดเลยนะครับหยดเอามือไปลองดูนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้อุณหภูมิให้มันได้ที่ก่อนนะครับ ให้ความร้อนทำสักรอบ2รอบแล้วก็เอามือลองดูนะครับใครที่น้ำหายพักหม้อน้ำหาย วันละนิดวันละหน่อยก็ลองดูนะครับอาการเบื้องต้นเนี่ยเสียวาล์วน้ำเนี่ย นะครับมันผุนะครับ มันจะมีท่อแป๊บสวมเข้าเอาเข้านี่อีกทีนะครับ ท่อแป๊บกับโอลิงนะครับสวมเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกสนิมเนี่ยไอ้พวกที่มันผุแล้วเนี่ยมันผุแล้วเนี่ย นะครับสำคัญมากเลยนะครับสวมเข้าไปเปลี่ยนโอลิงก็ไม่หายนะครับเพราะว่ามันผุนะครับ เรามาดูเนื้อของใหม่นะครับเรียบกิ๊บนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะครับดูเอาครับ เรียบสนิทกิ๊บนะครับ นี่ เรียบกิ๊บนะครับอันนี้ไม่มีผุนะครับอันนั้นเขาโมมาแล้วนะครับน็อตมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะของเขา ของใหม่ยังไงก็ดีกว่านะครับใครที่น้ำรั่วน้ำหายก็ไปดูกันเอานะครับ เครื่อง 4G 15 ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ผุตามกาลเวลาของเขานะครับใช้มาหลายปีแล้ว ดีนะไอ้รถรุ่นเก่าๆยังใช้เขาเรียกว่าอะไรนะอลูมิเนียมคล้ายๆเหล็กหล่อ ทนนะครับทนรุ่นใหม่ๆเป็นพลาสติกนะครับถึงเวลาแม่งหักเลยนะครับไม่เหลือนะครับอันนี้ก็ยังถ้าถึงเวลาน้ำกัดกร่อนมันแค่อาจจะซึมนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแตกระเบิดกระจายหมดแล้วครับเครื่องพังเยอะแยะแล้วครับแต่อีคานี่ทำมาได้ทนมากๆนะครับ เรียงระบบทางเดินน้ำนะครับ <coughs> เรียงระบบทางเดินน้ำแล้วก็หม้อน้ำ นะครับถ้าใครยังไม่เคยเปลี่ยนที่เป็นทองเหลืองนะ ทองเหลืองนะครับหม้อน้ำทองเหลืองถือว่าทนมากนะครับใช้มา20ปีบางคันใช้มา20ปีก็ยัง อยู่เหมือนเดิมนะครับหม้อน้ำ ทองเหลืองใช้ทนมากนะครับ ถ้าใครใช้ทนก็ใช้ไปก่อนนะครับหม้อน้ำพลาสติกใช้ไม่นานก็แตกนะครับ ชุดพวกนี้เหมือนกันถ้าไม่ผุจริงก็ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็อาจจะสุดๆแล้วนะครับ ก็ดูกันเอานะครับมันผุแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยตรงเนี้ยผุนะครับแป๊บยัดเข้าไปมันจะมีโอลิงขอบๆนะครับ บางคนก็อาจจะทากาวบางคนก็อาจจะเปลี่ยนโอลิงก็ไม่หายนะครับเพราะว่ามันผุ ข้างในมันผุ น้ำมันกัดมันก่อนทุกวันทุกวันนะครับ เนี่ยมันผุผมเคยแก้ให้ลูกค้าอยู่วันนั้น เปลี่ยนโอลิงก็ไม่หายผมเสนอให้ลูกค้าไปหาเปลี่ยนทั้งตัวเนี้ยไม่รู้ว่าลูกค้าไปเปลี่ยนยังนะ เปลี่ยนทั้งตัวเนี้ยเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทั้งตัวแล้วเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวเนี้ยนะครับจบกว่านะครับพวกท่อน้ำต่างๆพวกนี้มันก็ตามกาลเวลานะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็โมมาละ มันก็ผุตามกาลเวลาของเขานะครับ โอเคครับกับไอ้สวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจสวิตช์ตูดกุญแจนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ สวิตช์ตูดกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครลักษณะแบบนี้ก็ สนใจก็สั่งมานะครับตัวก็ประมาณเกือบพันนะครับ เนี่ยครับรูขนาดนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ของลูกค้าน่าจะละลายไหม้ติดนะครับ ละลายไหม้นะครับขาพินเนี่ย ก็มีของใหม่ไม่ต้องกลัว อันไหนพอหาได้เดี๋ยวก็มาเสนอกันถ้าลูกค้าหาไม่ได้ก็นั่งรอ เดี๋ยวผมหาให้ลูกค้าก็นั่งจ่ายตังค์อย่างเดียว นะครับ เสื้อวาล์วน้ำนะครับเสื้อหรือฐานวาล์วน้ำนะครับ ทั้งตัวนะครับ ตัวประกบนี่ไปเลยนะครับอันนี้ของเก่าของใหม่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้ว เครื่อง 4G 15 นะครับ เครื่อง 4G 15 ที่ผมหาได้นะเครื่อง 4G 15 เครื่อง 92 CK นะครับ CK มันก็มีหมดแล้วครับถ้าลูกค้า มีเวลาเอาของมาให้ผมหาให้นะครับ ถ้าใครเน้นของใหม่แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นของใหม่ทั้งนั้นแหละครับต้องหาของใหม่ของเก่าส่วนใหญ่จะผุหมดแล้ว ครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้ให้กันเป็นดูแนวทางใครยังหาอะไรไม่ได้หรือ อยู่ต่างจังหวัดนะครับหาอะไรไม่ได้ ถ้าใครติดตามผมอยู่ก็ดูกันเอาไว้นะครับเอาไว้กันเป็นแนวทางวันนี้อาจจะไม่ผุวันหน้าอาจจะรั่วละนะครับ แก้กันไม่จบน้ำหายน้ำดันน้ำรั่วหายไปไหนนะครับ มันหายไปไหนมันก็อาจจะหยดอาจจะรั่วอาจจะย้อยนิดๆหน่อยๆก็หายไปวันละนิดวันละหน่อยขับทางไกลๆอาจจะความร้อนขึ้นเครื่องพัง กันนะครับถ้าวิ่งไกลๆวิ่งไกลๆอาจจะความร้อนอาจจะไม่สะสมมากนะครับเพราะว่ามันมีลมปะทะนะครับ ช่วงรถติดไฟแดงนี่นะครับความร้อนมันสะสมนะครับ รถไม่ได้วิ่ง ก็เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ